กราบสวัสดีค่ะพี่กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ เราวันนี้วันนี้เรามาพบกับช่องพระเครื่องพระบ้าน อี พี ที่สามหนึ่งหกค่ะพี่ๆวันนี้หนูมีพระเครื่องมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะพี่ๆนะ วันนี้เป็นหลักร้อยทั้งหมดเลยนะคะ จะมีสามร้อยบาทจนถึงเจ็ดร้อยบาทนะสามร้อยบาทจนถึงเจ็ดร้อยบาทนะคะ จัดส่งเป็นของระบบไปรษณีย์ไทยค่ะ โอนจัดส่งฟรีหนึ่งรายการปลายทางขออนุญาตบวกห้าสิบบาทนะคะสองรายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีพี่ๆสองรายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะสำหรับตรงนี้คือช่องทางการติดต่อพี่ๆพระเครื่องพระบ้านนะคะ เบอร์ติดต่อเป็นเบอร์ ศูนย์หกสาม ศูนย์สองศูนย์ แปดแปดเก้าแปด ค่ะ ศูนย์หกสาม ศูนย์สองศูนย์ แปดแปดเก้าแปด สามารถแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรได้เลยนะพี่ๆนะ ถ้าไม่สะดวกสามารถแคปหน้าจอสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยพี่ๆเหมือนเดิมนะพี่ๆนะ กติกาของเรายังเหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้แจ้ง อี พี สอง สามหนึ่งหก พี่ๆแจ้ง อี พี สามหนึ่งหก พร้อมรายการที่ถูกใจหรืออยากได้รูปเพิ่มเติมพี่ๆสาพี่ๆนะสามารถขอรูปเพิ่มเติมพิจารณานะ แจ้งหนูทางไลน์ได้เลยพี่ๆเข้ามาคุยมาสอบถามกันก่อนได้นะคะกราบสวัสดีพี่ๆทั้งผู้ชมเก่าและผู้ชมใหม่พี่ๆหากถูกใจคลิปนี้หนูฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะพี่ๆนะดูรายการที่ชอบที่ใช่ถูกใจแล้วแจ้งได้เลยพี่ๆดูรายการที่ชอบที่ใช่แล้วถูกใจแล้วแจ้งหนูได้เลยนะ อี พี นี้สามหนึ่งหกนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่รายการแรกสำหรับ อี พี นี้พี่นะ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะพี่ๆนะ รายการที่หนึ่งค่ะพี่รายการที่หนึ่งเป็นพระปิดตานะคะ องค์นี้เป็นพิมพ์เสียนแหลมพี่ๆรายการที่หนึ่งนะคะ พระปิดตานะ รายการนี้หนูเปิดสามร้อยบาทพี่ๆรายการนี้หนูเปิดสามร้อยบาทนะพี่ๆนะ ดูรายการที่ชอบที่ใช่นะคะ ดูรายการที่ชอบที่ใช่ที่ถูกใจนะพี่ๆนะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระปิดตารายการที่หนึ่งพี่ๆหนูเปิดสามร้อยบาทนะคะ พระปิดตารายการที่หนึ่งค่ะสามร้อยบาท แจ้งกติกาชัดเจนนะพี่ๆนะ หนูแจ้งกติกาชัดเจนนะคะ พร้อมรายละเอียดนะคะ องค์นี้พี่ๆรายการที่หนึ่งค่ะ ไปที่รายการถัดไปพี่ๆเป็นรายการที่สองนะคะ องค์นี้เป็นพระปิดตาหลวงอ่าพระปิดตาสายใต้อ่ะรายการนี้นะเป็นพระปิดตาสายใต้ค่ะพี่ๆสามร้อยบาท พระปิดตาสายใต้สามร้อยบาท รายการที่สองนะคะ พระปิดตาสายใต้พี่รายการที่สองค่ะ หากถูกใจรายการนี้แจ้งรายการที่สอง อี พี สามหนึ่งหกค่ะ หากถูกใจอ่ารายการนี้นะ แจ้งรายการที่สอง อี พี สามหนึ่งหก พี่ๆองค์นี้นะ รายการที่สองนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมแจ้งทางไลน์พี่นะ องค์นี้รายการที่สองค่ะสามร้อยบาท รายการถัดไปค่ะเป็นรายการที่สามค่ะ องค์นี้เป็นกิ่งตั๊กแตนค่ะ รายการที่สามองค์นี้เป็นกิ่งตั๊กแตนสามร้อยบาท รายการที่สามพี่ๆกิ่งตั๊กแตนสามร้อยบาท รายการที่สามนะคะ เนื้อหาตามคลิปเลยพี่ๆจ๋าเนื้อหาตามคลิปเลยนะองค์นี้จะเป็นรายการที่สามนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่สามนะพี่ๆนะเป็นอ่าเป็นพระกิ่งตั๊กแตนค่ะ สามร้อยบาทรายการที่สามนะหนูไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าพิมพ์อะไรนะคะ ไม่มั่นใจว่าพิมพ์อะไรเป็นรายการที่สามพี่ๆ ไปที่รายการถัดไปค่ะเป็นรายการที่สี่ค่ะองค์นี้เป็นรูปหล่อนะคะ รูปหล่อพี่พี่ หลวงพ่อไข่เหรอพี่พี่หลวงพ่อไข่หรือเปล่าหนูไม่มั่นใจนะรูปหล่อนะคะองค์นี้เป็นรูปหล่อโบราณรายการที่สี่นะ รูปหล่อโบราณค่ะรายการที่สี่พี่พี่องค์นี้เปิดสามร้อยบาทนะคะ รูปหล่อโบราณรายการที่สี่ค่ะองค์นี้เปิดสามร้อยบาทพี่พี่ ใช่หลวงพ่อไข่หรือเปล่าพี่หนูไม่มั่นใจนะองค์นี้นะคะรายการที่สี่นะคะ สามร้อยบาทพี่พี่ ไปที่รายการถัดไปค่ะจะเป็นรายการที่ห้านะคะรายการที่ห้าองค์นี้เป็นหลวงพ่อคนพี่พี่ หลวงพ่อคนนะคะรายการที่ห้า สามร้อยบาทหลวงพ่อคนรายการที่ห้า สามร้อยบาทค่ะ ชอบพระเครื่องรายการอ่าชอบพระเครื่อง อี พี นี้นะแจ้งสามหนึ่งหกนะคะพี่พี่แจ้งสามหนึ่งหกให้หนูนะพร้อมรายการที่ถูกใจนะคะแจ้งสามหนึ่งหกพร้อมรายการที่ถูกใจหรืออยากได้รูปเพิ่มเติมพี่พี่ขาองค์นี้นะจะเป็นรายการที่ห้าค่ะหลวงพ่อคนรายการที่ห้า อี พี สามหนึ่งหกนะคะหลวงพ่อคนรายการที่ห้า อี พี สามหนึ่งหกพี่พี่รายการนี้น้องเปิดสามร้อยบาทนะคะรายการนี้น้องเปิดสามร้อยบาทพี่พี่ไปที่รายการถัดไปค่ะจะเป็นรายการที่เจ็ดพี่พี่รายการที่เจ็ดองค์นี้นะคะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่ออ่วมค่ะ รายการที่เจ็ดองค์นี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่ออ่วมสามร้อยบาทจะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่ออ่วมสามร้อยบาทพี่ๆจะเป็นรายการที่เจ็ดพี่ๆ มีระบบเก็บเงินปลายทางนะคะแล้วแต่พี่ๆสะดวกนะสะดวกแบบไหนแจ้งหนูได้เลยนะคะไปที่รายการถัดไปพี่องค์เมื่อกี้เนาะองค์เมื่อกี้รายการที่หกนะอ่ะไปรายการถัดไปค่ะเป็นรายการที่เจ็ดค่ะรายการที่เจ็ดองค์นี้ค่ะเป็นเหรียญหล่อชินราชพี่ๆรายการที่เจ็ดค่ะองค์นี้เป็นเหรียญหล่อชินราชสามร้อยบาทรายการที่เจ็ดนะคะ เหรียญหล่อชินราชสามร้อยบาทรายการที่เจ็ดค่ะพี่ๆ ดูรายการที่ชอบที่ใช่ถูกใจแล้วแจ้งได้เลยนะพี่ๆนะ ดูรายการที่ชอบที่ใช่ถูกใจแล้วแจ้งได้เลยค่ะ องค์นี้จะเป็นรายการที่เจ็ดนะพี่นะ องค์นี้จะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ ไปที่รายการถัดไปค่ะ จะเป็นรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดองค์นี้นะคะ เป็นอ่าเหรียญหล่อนะคะ สมเด็จลุนนะคะ เหรียญหล่อสมเด็จรุ่นรายการที่แปดค่ะ องค์นี้จะสามร้อยบาทพี่ๆนะ องค์นี้จะสามร้อยบาทพี่ๆเป็นเหรียญหล่อนะคะ เป็นสมเด็จรุ่นสปปลาวนะคะ องค์นี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่แปดนะ เนื้อหาตามคลิปค่ะพี่ๆจ๋า ถ้าเกิดพี่ๆท่านใดที่รู้สึกว่ายังไม่ชัดยังไงขอรูปเพิ่มเติมแจ้งทางไลน์ได้เลยนะพี่ๆนะ องค์นี้จะเป็นรายการที่แปดนะคะ สามร้อยบาทพี่ๆรายการถัดไปนะคะจะเป็นรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าองค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ไข่รายการที่เก้าค่ะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ไข่รายการที่เก้าองค์นี้สามร้อยบาทพี่ๆนะ องค์นี้สามร้อยบาทนะคะ จะเป็นรายการที่เก้านะคะ อย่าลืมกติกาของเรานะพี่ๆนะ อย่าลืมกติกาของเรานะคะ แจ้ง อี พี สามหนึ่งหกนะพี่ๆนะ คลิปนี้แจ้ง อี พี สามหนึ่งหกนะพี่ๆนะ องค์นี้นะคะจะเป็นรายการที่เก้าพี่ ไปที่รายการถัดไปค่ะ จะเป็นรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบองค์นี้พี่ๆเป็นเหรียญหล่อนะ เหรียญหล่อราหูนะคะ เหรียญหล่อราหูเป็นรายการที่สิบค่ะ เหรียญหล่อราหูรายการที่สิบองค์นี้สามร้อยบาทพี่ๆนะ เหรียญหล่อราหูรายการที่สิบนะคะ องค์นี้สามร้อยบาทพี่จ๋าดูรายการที่ถูกใจนะ ดูรายการที่ชอบที่ถูกใจจริงๆแล้วแจ้งได้เลยนะคะ อี พี นี้สามหนึ่งหกพร้อมรายการที่ชอบนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่สิบค่ะ สามร้อยบาทพี่ ไปที่รายการถัดไปนะคะ จะเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ด รายการนี้พี่เป็นเหรียญหล่อโบราณค่ะ สิบเอ็ด รายการนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณ สามร้อยบาท เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เหรียญหล่อโบราณ สามร้อยบาท เป็นรายการที่สิบเอ็ด พี่พี่ เข้ามาคุยมาสอบถามกันก่อนได้พี่นะ องค์นี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ไปที่รายการถัดไปค่ะ จะเป็นรายการที่สิบสองค่ะ สิบสอง เป็นเหรียญหล่อ อ่า เหรียญหล่อรูปไข่นะคะ สิบสอง เป็นเหรียญหล่อรูปไข่ค่ะ สามร้อยบาท รายการที่สิบสองนะคะ เหรียญหล่อรูปไข่ สามร้อยบาท รายการที่สิบสอง พี่พี่ องค์นี้นะคะจะเป็นรายการที่สิบสองนะพี่ๆนะ ไปที่รายการถัดไปค่ะจะเป็นรายการที่สิบสามค่ะสิบสามรายการนี้เป็นพระสมเด็จนะคะ สิบสามรายการนี้เป็นพระสมเด็จพี่ๆช่วงเสียนหนูรู้สึกว่าจะมีปกนะ ช่วงเสียนนะ องค์นี้นะคะ รายการที่สิบสามนะคะองค์นี้รายการที่สิบสามพี่ๆสามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสามค่ะพี่ๆสามร้อยบาทนะ เห็นพี่นะ ช่วงเสียนเหมือนจะเป็นปกนะคะ องค์นี้นะรายการที่สิบสามนะคะ ไปที่รายการถัดไปถัดไปพี่เป็นรายการที่สิบสี่ค่ะสิบสี่รายการนี้เป็นสมเด็จเช่นเดียวกันพี่พี่ สิบสี่รายการนี้เป็นพระสมเด็จเช่นเดียวกันค่ะรายการที่สิบสี่ค่ะสามร้อยบาทนะพี่ๆนะรายการที่สิบสี่นะคะสามร้อยบาทค่ะ รายการถัดไปค่ะจะเป็นรายการที่สิบห้าค่ะสิบห้าเป็นสมเด็จหลวงปู่ภูนะคะพี่พี่สิบห้าองค์นี้จะเป็นสมเด็จหลวงปู่ภูนะคะสามร้อยบาทรายการที่สิบห้านะคะสามร้อยบาทรายการที่สิบห้าค่ะแจ้งรายละเอียดชัดเจนทุกรายการเลยนะพี่ๆนะหนูแจ้งรายละเอียดชัดเจนทุกรายการเลยนะคะองค์นี้นะสมเด็จหลวงปู่ภูรายการที่สิบห้าค่ะสมเด็จหลวงปู่ภูรายการที่สิบห้าค่ะ ไปที่รายการถัดไปนะจะเป็นรายการที่สิบหกค่ะสิบหกรายการนี้เป็นพระรอดพี่ๆสิบหกรายการนี้เป็นพระรอดนะคะรายการนี้เปิดสามร้อยบาทรายการที่สิบหกนะคะพี่ๆนะ รายการนี้เปิดสามร้อยบาทพี่ๆเป็นรายการที่สิบหกค่ะโอนจัดส่งให้ฟรีหนึ่งรายการปลายทางขออนุญาตบวกห้าสิบบาทนะโอนจัดส่งให้ฟรีหนึ่งรายการปลายทางขออนุญาตบวกห้าสิบบาทพี่ๆสองรายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีรายการนี้เป็นรายการที่สิบหก อี พี สามหนึ่งหกนะคะรายการที่สิบหก อี พี สามหนึ่งหก สามร้อยบาทพี่นะรายการถัดไปค่ะจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะสิบเจ็ดรายการนี้พี่นะเป็นพระผงสุพรรณนะคะ สิบเจ็ดรายการนี้เป็นพระผงสุพรรณพี่พี่รายการนี้สามร้อยบาทรายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการนี้สามร้อยบาทพี่ๆเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะองค์นี้นะเนื้อหาตามคลิปเลยพี่ๆจ๋าเนื้อหาตามคลิปเลยนะองค์นี้รายการที่สิบเจ็ดค่ะสามร้อยบาทพี่ๆไปที่รายการถัดไปจะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะสิบแปดรายการนี้เป็นเนื้อผงหลวงปู่บุญพี่ๆสิบแปดรายการนี้เป็นเนื้อผงหลวงปู่บุญค่ะสามร้อยบาทรายการที่สิบแปดค่ะสามร้อยบาทรายการที่สิบแปดพี่ๆหากท่านใดนะดูคลิปไม่ชัดยังไงขอรูปเพิ่มเติมแจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะหนูทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ต้นคลิปท้ายคลิปและใต้คลิปนี้นะต้นคลิปท้ายคลิปและใต้คลิปองค์นี้เป็นรายการที่สิบแปดค่ะสามร้อยบาทพี่ไปที่รายการถัดไปจะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะสิบเก้ารายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจงค่ะพี่สิบเก้ารายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจงสามร้อยบาทรายการที่สิบเก้านะ เหรียญหลวงพ่อจงสามร้อยบาทรายการที่สิบเก้าค่ะพี่ๆองค์นี้นะ รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบค่ะยี่สิบรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสว่างนะคะยี่สิบรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสว่างพี่พี่สามร้อยบาทค่ะเป็นรายการที่ยี่สิบค่ะ เหรียญหลวงพ่อสว่างค่ะพี่รายการที่ยี่สิบค่ะสามร้อยบาทพี่พี่ องค์นี้นะคะรายการที่ยี่สิบค่ะสามร้อยบาทรายการถัดไปค่ะจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะยี่สิบเอ็ดรายการนี้ค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ยี่สิบเอ็ดรายการนี้พี่ๆจะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะพี่ องค์นี้นะเหรียญนี้จะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดพี่ๆสามร้อยบาทค่ะจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะสามร้อยบาทพี่ๆไปที่รายการถัดไปนะคะจะเป็นรายการที่ยี่สิบสองค่ะยี่สิบสองรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแก่นะคะยี่สิบสองนะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแก่พี่ๆเป็นพิธีไหว้ครูนะคะเป็นเหรียญพิธีไหว้ครูพี่ๆเป็นรายการที่ยี่สิบสองค่ะ เหรียญพิธีไหว้ครูรายการที่ยี่สิบสองพี่พี่สามร้อยบาทนะคะขอรูปเพิ่มเติมแจ้งทางไลน์พี่พี่องค์นี้รายการที่ยี่สิบสองค่ะสามร้อยบาท รายการถัดไปค่ะจะเป็นรายการที่ยี่สิบสามค่ะยี่สิบสามรายการนี้เป็นเหรียญไม่ทราบที่พี่พี่ยี่สิบสามนะรายการนี้จะเป็นเหรียญไม่ทราบที่ค่ะรายการนี้สามร้อยบาทรายการที่ยี่สิบสามนะคะสามร้อยบาทพี่เป็นรายการยี่สิบสามค่ะเหรียญนี้เป็นเหรียญไม่ทราบที่นะคะรายการที่ยี่สิบสามค่ะปีสองสี่หกหกนะคะปีสองสี่หกหกรายการยี่สิบสามค่ะ รายการถัดไปค่ะจะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะยี่สิบสี่รายการนี้นะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจาโรค่ะยี่สิบสี่รายการนี้จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจาโรรายการที่ยี่สิบสี่นะพี่ๆนะสามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะไปที่รายการถัดไปค่ะจะเป็นรายการที่ยี่สิบห้าค่ะยี่สิบห้ารายการนี้นะเป็นเหรียญ ประพาสยุโรปค่ะ ยี่สิบห้ารายการนี้จะเป็นเหรียญประพาสยุโรปรายการที่ยี่สิบห้านะคะประพาสยุโรปรายการที่ยี่สิบห้าค่ะสามร้อยบาทพี่ รายการถัดไปค่ะจะเป็นรายการที่ยี่สิบหกค่ะยี่สิบหกรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะคะ ยี่สิบหกรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องรายการที่ยี่สิบหกค่ะสามร้อยบาท รายการถัดไปค่ะจะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะยี่สิบเจ็ดรายการนี้นะเป็นเนื้อผงคุณแม่ชีบุญเรือนค่ะยี่สิบเจ็ดรายการนี้จะเป็นเนื้อผงคุณแม่ชีบุญเรือนพี่ๆองค์นี้สามร้อยบาทนะคะเนื้อผงคุณแม่ชีบุญเรือนค่ะรายการนี้สามร้อยบาทเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการถัดไปค่ะจะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดค่ะยี่สิบแปดรายการนี้เป็นพระขุนแผนพายใหญ่ค่ะ ยี่สิบแปดรายการนี้จะเป็นพระขุนแผนพายใหญ่พี่ๆรายการนี้สามร้อยบาทค่ะรายการนี้สามร้อยบาทรายการที่ยี่สิบแปดพี่ๆนะพี่ๆแจ้ง อี พี สามหนึ่งหกนะคะสำหรับคลิปนี้พี่แจ้ง อี พี สามหนึ่งหกนะคะสำหรับคลิปนี้รายการนี้ค่ะยี่สิบแปดค่ะสามร้อยบาท รายการถัดไปค่ะจะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะยี่สิบเก้ารายการนี้เป็นพระปิดตาหลังแบบรายการที่ยี่สิบเก้านะคะยี่สิบเก้ารายการนี้เป็นพระปิดตาหลังแบบพี่สามร้อยบาทรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะสามร้อยบาทจะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้าพี่ๆนะองค์นี้นะดูรายการที่ชอบที่ใช่ถูกใจแล้วแจ้งได้เลยค่ะดูรายการที่ชอบที่ใช่ถูกใจแล้วแจ้งเลยพี่รายการถัดไปนะจะเป็นรายการที่สามสิบค่ะสามสิบรายการนี้เป็นพระปิดตานะคะ สามสิบรายการนี้เป็นพระปิดตาพี่ๆสามร้อยบาทรายการที่สามสิบนะ องค์นี้ค่ะ รายการที่สามสิบพี่ๆสามร้อยบาทค่ะ ขออนุญาตไปรายการถัดไปพี่ๆเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดค่ะสามสิบเอ็ดรายการนี้เป็นหลวงพ่อปานพี่ๆสามสิบเอ็ดรายการนี้เป็นหลวงพ่อปานนะคะ รายการนี้นะสี่ร้อยบาท รายการที่สามสิบเอ็ดค่ะ สี่ร้อยบาทพี่ๆเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดค่ะ รายการถัดไปจะเป็นรายการที่สามสิบสองนะคะสามสิบสองรายการนี้เป็นหลวงพ่อเงินกรุท่ามะไฟพี่ รายการนี้เป็นอ่าเป็นหลวงพ่อเงินกรุท่ามะไฟอุ้มบาทนะคะ รายการที่สามสิบสองค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสองพี่รายการนี้สี่ร้อยบาทนะคะ รายการที่สามสิบสองค่ะ รายการนี้สี่ร้อยบาทพี่ รายการถัดไปค่ะจะเป็นรายการที่สามสิบสามค่ะ สามสิบสามรายการนี้เป็นสมเด็จไพ่ตองนะคะสามสิบสามรายการนี้เป็นพระสมเด็จไพ่ตองพี่พี่รายการนี้สี่ร้อยบาทนะคะ พระสมเด็จไพ่ไพ่ตอง รายการที่สามสิบสามนะคะ รายการที่สามสิบสามพี่พี่ ขอรูปเพิ่มเติมแจ้งทางไลน์นะคะ แจ้ง อี พี สามหนึ่งหก พี่ๆแจ้ง อี พี สามหนึ่งหก นะ รายการถัดไปค่ะจะเป็นรายการที่สามสิบสี่ค่ะสามสิบสี่รายการนี้เป็นพระปิดตานะคะสามสิบสี่รายการนี้เป็นพระปิดตาพี่ๆรายการนี้นะสามอ่ะสี่ร้อยบาทพี่สามสิบสี่นะคะ จะเป็นสี่ร้อยบาทพี่ๆสามสิบสี่นะ รายการถัดไปค่ะจะเป็นรายการที่สามสิบห้าค่ะสามสิบห้ารายการนี้นะพี่ๆเป็นหลวงพ่อไป่หล่อโบราณนะหนูไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าพิมพ์อะไรพี่ๆแต่ แตกต่างจากที่เราเคยเห็นเนาะสามสิบ สามสิบห้าค่ะรายการนี้นะสามสิบห้านะคะสี่ร้อยบาทพี่สามสิบห้า สี่ร้อยบาทนะคะ รายการถัดไปค่ะจะเป็นรายการที่สามสิบหกค่ะสามสิบหกจะเป็นสิงงาสามขวัญนะคะสามสิบหกองค์นี้เป็นสิงงาสามขวัญพี่พี่สี่ร้อยบาทนะสามสิบหกนะคะ สี่ร้อยบาทพี่พี่สี่ร้อยบาทเป็นสิงงาสามขวัญนะคะสามสิบหก รายการถัดไปค่ะจะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดค่ะสามสิบเจ็ดรายการนี้เป็นพระศิวลีหลวงพ่อกวยค่ะสามสิบเจ็ดรายการนี้พี่ๆเป็นพระศิวลีหลวงพ่อกวยสามสิบเจ็ด สี่ร้อยบาทนะคะ ชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนแจ้ง อี พี สามหนึ่งหกค่ะคลิปนี้แจ้ง อี พี สามหนึ่งหกพี่ๆองค์นี้รายการที่สามสิบเจ็ดนะสี่ร้อยบาทนะ รายการถัดไปค่ะจะเป็นรายการที่สามสิบแปดค่ะสามสิบแปดรายการนี้เป็นเหรียญสมเด็จนะคะพระพุทธโฆษาจารย์สามสิบแปดพี่ สามสิบแปดนะสี่ร้อยบาทค่ะสามสิบแปด สี่ร้อยบาทพี่ รายการถัดไปค่ะจะเป็นรายการที่สามสิบเก้าค่ะสามสิบเก้ารายการนี้นะเขาเขียนว่าหลวงพ่อกวยวัดบ้านแค สามสิบเก้าค่ะเป็นหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคพี่พี่องค์นี้สี่ร้อยบาทนะคะเป็นเนื้อดินพี่พี่เป็นเนื้อดินหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคนะคะ สามสิบเก้า สี่ร้อยบาทค่ะสามสิบเก้า สี่ร้อยบาทพี่ รายการถัดไปค่ะเป็นรายการที่สี่สิบค่ะสี่สิบรายการนี้นะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางอะพร้อมค่ะเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้าพี่เป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้านะรายการที่สี่สิบค่ะ รายการที่สี่สิบพี่พี่องค์นี้สี่ร้อยบาทค่ะ รายการที่สี่สิบค่ะองค์นี้สี่ร้อยบาทพี่ดูรายการที่ชอบที่ใช่ระบุใจแจ้งได้เลยนะองค์นี้นะคะสี่สิบนะคะสี่ร้อยบาท รายการถัดไปค่ะจะเป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะสี่สิบเอ็ดรายการนี้เป็นพระสมเด็จปกโพพี่พี่ สี่สิบเอ็ดนะคะรายการนี้เป็นพระสมเด็จปกโพรายการนี้ห้าร้อยบาทนะคะสำหรับรายการที่สี่สิบเอ็ดนะ รายการนี้ห้าร้อยบาทค่ะสำหรับรายการที่สี่สิบเอ็ดพี่พี่ชอบ อี พี นี้นะแจ้งสามหนึ่งหกนะถ้าเป็นรายการนี้แจ้งรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะรายการนี้ห้าร้อยบาทพี่พี่ไปที่รายการถัดไปนะคะจะเป็นรายการที่สี่สิบสองค่ะ สี่สิบสองรายการนี้พี่ๆสี่สิบสองรายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อปานขี่ปลาค่ะสี่สิบสองรายการนี้เป็นหลวงพ่อปานขี่ปลารายการนี้ห้าร้อยบาทนะคะหลวงพ่อปานขี่ปลารายการนี้ห้าร้อยบาทค่ะ รายการที่สี่สิบสองพี่ๆนะ รายการถัดไปค่ะจะเป็นรายการที่สี่สิบสามค่ะ สี่สิบสามรายการนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะคะ สี่สิบสามรายการนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้รายการนี้นะคะห้าร้อยบาทพี่พระสมเด็จพิมพ์เส้นได้รายการนี้ห้าร้อยบาทค่ะจะเป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะจะเป็นรายการที่สี่สิบสามพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทค่ะ ไปเลยที่รายการถัดไปนะจะเป็นรายการที่สี่สิบสี่ค่ะสี่สิบสี่รายการนี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะสี่สิบสี่รายการนี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพี่ๆรายการนี้ห้าร้อยบาทเป็นรายการที่สี่สิบสี่ค่ะรายการนี้ห้าร้อยบาทพี่ๆจะเป็นรายการที่สี่สิบสี่พี่ๆนะจะเป็นรายการที่สี่สิบสี่นะคะหนูแจ้งรายการชัดเจนรายละเอียดชัดเจนทุกรายการพี่ๆชอบ อี พี นี้นะสามหนึ่งหกนะพี่ๆนะไปที่รายการถัดไปค่ะจะเป็นรายการที่สี่สิบห้าค่ะสี่สิบห้ารายการนี้เป็นพระปิดตาหลังแบบพี่ๆเนื้อผงลงรักนะคะปิดทองพระปิดตาหลังแบบเนื้อผงลงรักปิดทองค่ะจะเป็นรายการที่สี่สิบห้าพี่ๆจะเป็นรายการที่สี่สิบห้านะคะรายการนี้ห้าร้อยบาทพี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะคะสี่สิบห้า ไปที่รายการถัดไปค่ะจะเป็นรายการที่สี่สิบหกค่ะสี่สิบหกรายการนี้พี่ๆเป็นพระสมเด็จนะคะสี่สิบหกรายการนี้เป็นพระสมเด็จพี่ๆรายการนี้นะคะเจ็ดร้อยบาทพี่สี่สิบหกนะเจ็ดร้อยบาทพี่เนื้อออกเป็นกะไหล่ทองเนื้อเป็นเนื้อกะไหล่ทองนะหนักๆเลยพี่องค์นี้หนักมาก สี่สิบหกค่ะสี่สิบหก เจ็ดร้อยบาทพี่รายการถัดไปนะจะเป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดค่ะสี่สิบเจ็ดรายการนี้พี่เป็นพระซุ้มกอนะคะสี่สิบเจ็ดรายการนี้เป็นพระซุ้มกอพี่พี่รายการนี้นะคะเจ็ดร้อยบาทรายการที่สี่สิบเจ็ดค่ะรายการนี้เจ็ดร้อยบาทค่ะรายการที่สี่สิบเจ็ดพี่พี่ชอบรายการไหนนะแจ้งรายการพร้อม อี พี ได้เลยนะคะหรือจะห่อรูปเพิ่ม